เหมือนไม่ได้ไปครับเหมือนเหมือนมีเสือมีไปน่าจะสิบหกครับไม่น่าจะโอ้บ่เป็นหยังแค่น
อร่อย
เอ้า ไปหมดฟ้าลาฟ้าอย่างได้ย่ำเหิง
นั่งอยู่ตรงนี้
มาแล้วค่ะ ดาราหน้าใหม่พร้อมปั้นแล้ว
นั่งปุ๊บผมก็เป็นลอนเลย
ใช่
เอ็มออนนอนไม่หลับชื่อใหม่
อืม
นั่ง
บ่จากว่าสิว่าความใด สิเปรียบใสฟ้ากะยานน้อยไป
สวยมากเลย คนสวย
สวยมาจากเนื้อในค่ะบอกเขาไปค่ะ
พี่สวยข้างในสู่ สู่ภายนอก
สวยจากข้างนอกไหลลงเข้าข้างใน
เสียงร้องเพราะ
ขอบคุณจับ
อะไรนะ
พี่จุ๋มสวยจำไม่ได้เลย ในเมื่อกี้ใครถามคิวงานลำไยนะมาเดี๋ยวดูให้ว่าเสือไปวันไหนบ้างโอเคไหม สิบเจ็ดไม่น่านะ
กินขนมปะ
ไม่กิน ไม่กินไม่กินไม่กิน
I'm so low
ยังขึ้นข้างบนนะลูกโอ้ยโอ้ยตึงหมดเลย
ใช่
เนาะ เมื่อคืน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ตกใจตกใจ
ทางนี้ก็ไม่ไหวแล้วมาเถอะ
เสือรอขอบคุณครับหน้าตาดีทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันไม่ไหวแล้ว ไม่ความรักมันจืดจางเลย มันรักอ่ะ
บ่ายสองแล้วเนี่ย
มันไม่ไหวแล้วนะ
แม่อมยิ้มสิเอ้ากดก่อนละเผื่อกดก่อน
รักน้องมากเลยไหมคะ
แม่หันมา
ก็เหม็น
สวรรค์
เสือสูงร้อยแปดสิบสี่ครับผม
ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
พี่พีสวัสดีครับ
พี่พีสวัสดีครับ
อันที่เป็น
อุ้ย เขาแอบหอมเป็ดด้วย
มานั่งเดี๋ยวไม่เจ็บนะ
เป็ดยังแก้มแดงไม่เลิกเลย
ตุ้ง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 
แพ้ขนแมวอ่ะ
อยู่ข้างบนนะคะ อยู่ขาวอยู่ข้างบน อยู่ในห้องคุณพีท
ลูกฉันไม่ใช่แมวลูกฉันเป็นมนุษย์
ห้อยอยู่บนราวนะคะคุณพีท
ลูกฉันเป็นมนุษย์
ห้อยอยู่บนราวไอ้ ข้างล่างสุดนะคะ สามโมง
ตัวนี้ร้องฉ่ำ เออ
แม่ปล่อยนะไม่ทำอะไรเลย
พี่คิวไลท์เหรอ
เลอะจริง
อ้าวอุ้ย
งู
โดนมันอะ โดนปะ
ไม่โดนอะไรไม่โดน
ที่มันเปิด
ไอ้เป็ด
วันนั้นนะ
เชื่อหรือยังว่าเดี๋ยวนี้ ไม่ธรรมดา
แกล้งมันเปล่า
พี่จุ๋ม ยังไม่ได้แกล้งมันเลย ต่อไปนี้บอกคนอื่นไม่ได้แล้วนะว่าเป็ดเชื่อง เพราะว่าเป็ดน่ากลัวมากอะตอนเนี้ย
เครียด
เดี๋ยวจะโดนจับไปดัดนิสัย ไปอยู่ที่อื่นไม่ต้องไอ้นี่ ต้องโดนสักสองที
ตาเลอะเลย มาคาร่านี่ก็ยิ่งลบยาก
จริงๆมันต้องโดนแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณครับ เขาบอกแต่งหน้าสวย
ปกติค่ะ โอ้
มันควรเนาะ
ไม่มันถีบเฉยๆมันไม่ข่วนมันไม่ได้กางเล็บถ้ามันกางเล็บแหกไปแล้วตอนนี้อ๋อแต่ก็ตัดเล็บแล้วดีกว่า ไม่ได้ละไว้ใจไม่ได้ละสัตว์หน้าขนแล้วตอนนี้ คำพูดโปรเจนมาละลอยมาละฟ้องพ่อดีกว่า ฟ้องพีดีกว่า
หลับตา
มันไม่โอเคหรอกค่ะ
หลับตา
ขึ้นห้องไปเลยไอ้เป็ด มันเลีย
พี่ทำอะไรอ่ะพี่จุ๋ม
หืม
ที่แต่งหน้าเหรอ
แต่งหน้า
ส่งพระโกรธอยู่ตอนเนี้ย
โอ้โห มันก็คือสัตว์เลี้ยงค่ะคุณบุ๋มคุณบุ๋มอย่าใจไม้ไส้ละกรรมกับสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ
โกรธไอ้เป็ด
ไปขึ้นบนเป็ด
อุ๊ย เจ๊
อืมบ่แล้วดอกมึง
มันดุว่าเรานี่แหละพี่ว่าตีมัน
ไปเลย
ขายวิวิวอะครับ
เอานึกว่าจะไปส่งมันถึงห้อง
ไม่ส่ง
มันเข้ามันเข้าเป็ดเอ้ยมันปิดประตูไม่ได้ไปไป
ไล่มัน
อืม อืมอืม
ปล่อยผมแล้ว แป๊บเดียวหนึ่งตัว
ทำไมอ่ะ
เลิกคุ้มขานนะ
อืม
มันพอมันยาวแล้วมันปล่อยแล้วมันขาดหรือวะ
เตรียมโดนอันนี้ใส่ของจริง ขังกง สองวัน
ใช่ปะเนี่ย
อืม มันข่วนสองรอบแล้วข่วนฉันข่วนคนอื่นรอบหนึ่งข่วน ดีดฉันรอบหนึ่งอย่างงี้ไม่ได้ละ มันจะแบบ
จะจ
ไม่เดี๋ยวมันไปข่วนใครไปเรื่อยเปื่อยอีก
แสดงว่าไม่ชอบคุณนะ
มันไม่ชอบหนูด้วยดิถ้างั้นอะ
ใช่
งั้นก็ไม่ต้องเลี้ยงละ
เพราะคุณชอบแกล้งมัน
มันจะเลี้ยงไว้ไม่ได้ละถ้าอย่างเงี้ย
ปล่อยวัดเลย
ก่อนปล่อยวัดขอขังสักสามวันก่อน มันเคยนิสัยไม่ดีแบบนี้รอบหนึ่งเราส่งไปไปอยู่ไปอยู่รวมรอบหนึ่งพอกลับมาก็นิสัยดี
ไปอยู่ตรงนี้นะ
ไปอยู่รวมแบบให้ไปอยู่ที่แบบเพพับบิกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ให้อยู่กับใครนะก็ให้อยู่แยกไว้ แล้วพอกลับมารอบนั้นก็นิสัยดี ตอนที่มัน กัดกัดตากลมหลังเวอร์บางทีตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ
ำกับใครนะ
ไอ้ตากลม
แต่ก่อนไม่แต่ก่อนมันกัดตะกลมผมว่ามันนิสัยดีนิสัยดี พออีตากลมหลังเหียผมก็ยังว่านิสัยดีแต่ตอนนี้ผมว่ามันไม่ดี
เพราะมันทำหนูไงเขานิสัยไม่ดีละ ตากลม
อีเป็ดผิดหรือเราผิดไม่รู้
ตากลมไม่ได้เลี้ยงมันนะ ตากลมไม่ได้จ่ายค่าข้าวให้มันกินนะ
ขนาดกับแม่เรายังจิกยังนะ
ไม่ได้โกรธมันนะ
มันเป็นสัตว์ตัวเดียว
หืม